มาแล้วครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะไปดู6รุม1อีกครั้งไม่ใช่สิ1รุม6นะครับเดี๋ยวไปย้อนดูนะคลิปภาคก็จะเป็นคลิปต่อจากนี้เลยคลิปนี้ก็จะเป็นตอนเริ่มทำคลิปใหม่ๆนะฮะเดี๋ยวไปรอดูเลยเดี๋ยวฟังตอนภาคตอนใหม่ๆด้วยนะ มาดูกันว่าจะรอดไหมนะ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าจะไม่พาไปสู้ทีมที่มียุงเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะกับยุงตัวอะไรจะถึก จะเลือดเยอะแค่ไหนนะฮะมาเจอยุงก็ เรียบร้อยฮะ มาดูกันนะครับว่าเลือด5,100,000เนี่ย จะยืนไหวถึงกี่เทิร์นนะครับ ก่อนอื่นก็ไปจัดทีมกันก่อนนะครับ ก็จะเอาเป็นคอเกียโลเกียโลนะฮะ แล้วก็ด้วงนะครับตัวหลักๆก็มีแค่เกียโลกับด้วงนะแล้วก็อีก4ตัวที่เหลือเป็นลูกกระจอกนะครับเอามาใส่ให้ครบคอนะ เดี๋ยวเราไปท้าสู้ในอันดับพลังนะครับ ผมหาคนที่จัดทีมไม่มียุงไว้ละ จะเป็นอันดับที่6นะครับ นี่นะฮะใช้เป็นคอเกียโลนะแต่ไม่มียุง โอเคครับไปดูกันเลยฮะ มารอดูกันนะฮะว่าอาชูล่าคาบุโตะของเราเนี่ยจะตายใน turn ที่เท่าไหร่นะครับ ปล่อยหมัดจากกาโร่มานะฮะ3 ล้านนะครับด้วงผมติดกระดูกหัก แล้วก็ต่อด้วยโบลอสนะครับ อันติมาจังหวะนี้ไหวไหมเนี่ยยังไหวนะครับยังไม่ตายนะ แล้วเกียโรฝั่งผมก็อันติสวนคืนกลับไปนะฮะ เราก็โดนกาโร่ไล่สับหัวมาทีนึงนะฮะ แล้วด้วงของเราก็ได้อันติฮิวเลือดขึ้นมานะฮะ ตูมเลือดก็กลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับแล้วกาโร่ก็ไล่สับมาแต่ไม่ติดกระดูกหักนะ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่2นะฮะแทงท็อปโอบรัดมา 900,000นะครับ แล้วก็ต่อด้วยกาโร่ปล่อยหมัดมา ติดกระดูกหักทั้งหมด3ตัวแล้วฮะแล้วก็ต่อด้วยโบลอสนะครับ จะรอดไหมเนี่ย1 ล้านนะครับยังไม่ตายนะโบลอสกับซอมบี้แมนโดนสะท้อนตายไปนะฮะเมื่อกี้ มาถึง turn ที่ด้วงเราต้องฮิวเลือดแล้วฮะ เรียบร้อยฮะเลือดก็กลับมาเกือบเต็มหลอดแล้วนะฮะ แล้วฝั่งเขาเนี่ยโดนสะท้อนรัวๆเลยนะครับดูเลือดแต่ละตัวดิครับ ปริมหลอดทั้งนั้นเลยฮะ เกียโลกับซอมบี้แมนเขาโดนสะท้อนตายไปแล้วนะฮะ แล้วก็กาโล ulti มาอีก กาโลกับแทงทัพก็โดนสะท้อนตายไปเหมือนกันนะครับ โอเคฮะ ถ้าไม่มียุงเนี่ย อาชูล่าคาบุโตะเราก็ถือว่ายืนได้นะ เดี๋ยวไปลองดูอีกทีมหนึ่งนะครับ เป็นอันดับที่8นะ ไม่มียุงนะครับใช้เป็นคอเกโล เริ่มมา turn แรกนะฮะทีมเขาได้เปิดก่อนเกือบทั้งทีมเลยนะครับแทงท็อปอบรัดมา ใส่ลูกกระจอกผม ตายไปเลยนะครับ2ตัว พลังจิตทะลวงจากทัตสึกิร่างแรกมาอาวุธ3ดาวนะครับ damage อยู่ที่ 2,300,000 นะครับ ลูกกระจอกผมใกล้จะตายหมดละ คือผมสังเกตดูแต่ละทีมที่ผมไปสู้ด้วยเนี่ย ก็คือทีมไหนไม่มียุงนะครับก็จะโดน passive จากด้วงเนี่ยสะท้อนรัวๆเลยนะครับแล้วก็ตายเองนะเพราะเขาตีด้วงผมไม่ตายนะครับ ไอ้ลูกกระจอกมิดซาทามินไปฮะ744โอ้โหโคตรแรงเลยฮะ มีใครให้แรงกว่านี้ไหมครับ ถือว่าแรงมากนะ ด้วงผมติด stun นะครับจะได้หิวเลือดขึ้นมาไหมเนี่ยใน turn นี้ เอ้ยไม่ใช่แค่ด้วงนี่เกียโลผมก็โดน ulti ด้วยเอ้ยโดน stun ด้วยนะ โดน stun ทั้ง2ตัวเลยครับใน turn นี้ทีมผมไม่ได้ออก skill เลยนะครับ แต่ยังดีนะที่ด้วงเราเลือดยังไม่ลดนะครับ โดน stun อีกไหมเนี่ยโอเคไม่โดนนะครับ ได้หิวเลือดละ พลังจิตทะลวงมา 1,400,000 นะครับด้วงผมเลือดเหลือครึ่งหลอดละ แล้วก็ราชาใต้ดิน ulti มาอีก 400,000 ติดเผาไหม้อีกนะครับทั้งติดกระดูกหักทั้งติดเผาไหม้นะ โอ้โหเลือดเหลือลดลงไปเกินครึ่งหลอดละ จะยืนสะท้อน damage ไหวไหมเนี่ย ulti heal เลือดไปบ้างนะฮะ จะได้ไม่ตายนะ ตูมหน้ากากหวานเขาก็ตายนะครับ โอเคได้ฮิวเลือดขึ้นมาละราชาน่านฟ้าเขาก็โดนสะท้อนตายนะครับ turn ที่4แทงท็อปอบรัดมา 800,000 โดนสะท้อนแล้วครับ ทัตซึมกิ ulti มาอีก ไหวไหมเนี่ย ยังไหวนะครับ แล้วก็ราชาใต้ดิน ulti มาอีก 500,000 นะครับโอ้โหดูเลือดด้วงสิครับ ทั้งติดเผาไหม้ทั้งติดกระดูกหัก แต่ก็ยังรอดมาถึง turn ของด้วงเรานะฮะ ulti ใส่แทงท็อปฮิวเลือดขึ้นมา แทงท็อปเขาตายนะครับ แล้วก็ทัตสึมากิเขา ulti สวนขึ้นมาพลังจิตทะลวง รอดไหมเนี่ย ยังรอดนะครับ แล้วก็คิวบิกพังทลายจากเกียโลฝั่งเขาอีก ดวงผมก็ยังไหวนะครับ ทัตสึมากิเขาโดนสะท้อนตายไปนะฮะ แล้วก็หมัดฮุกอาชูล่าสวนขึ้นไปบ้างตูม เรียบร้อยฮะ ปิดฉากไปได้นะครับ โอเคคุณผู้ชม ถ้าทีมไหนไม่มียุงเนี่ย ก็คือแบบด้วงผมยืนสบายเลยนะครับ แต่ถ้าทีมไหนมีนะก็คือไม่ไหวจริงๆครับ เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับด้วงสุดแกร่งของเรา เกือบไม่รอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ